สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ ป้าพรอยู่ที่เทสโก้โลตัสนะคะสาขาสามชุกนะคะคุณผู้ชม เนื่องด้วยที่นี่นะคะมี งานอีกแล้วนะคะงานอาหารอร่อยสี่ภาคเขาบอกนะราคาสินค้าราคาโรงงานต้นไม้มีเฟอร์นิเจอร์มีของกินเยอะแยะเลยคุณผู้ชม มีวันที่ 16 ถึง 22 นะคะ หน้าร้านจอดรถหน้าโลตัสสามชุกอ่ะ มาแล้วเราก็เข้าไปดูกันเลยนะคะว่า ด้านในนะคะมีอะไรบ้าง เราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะด้านนี้ก็เข้ามาก็จะมี ขนมเลยขนมเบื้องนะคะหน้าแน่นๆเลยนะคะครีมเยอะๆนะคะแล้วก็มีถังแตกด้วยนะคะคุณผู้ชม ถังแตกใบเตยและร้านนี้สแกนได้นะคะคุณผู้ชมคะไม่มีเงินสดมาก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ที่ร้านเขาก็รับสแกนได้นะคะ มีไก่ย่างนะคะคุณผู้ชม ไส้กรอกเฟรนช์ฟรายไก่ทอด นะคะ แล้วเราก็เข้าไปข้างในกันนะคะ ก็มีขนมหม้อแกง นะคะลูกชิ้นนึ่งยำได้นะคะแล้วก็มีกระเพาะปลาด้วยนะคะคุณผู้ชม เกาลัดนะคะมีเกาลัด ครึ่งโล120นะคะแล้วก็มี ไส้กรอกทอด ก็มีเสื้อผ้านะคะร้านยังมาไม่ครบวันนี้วันที่16นะคะวันแรก เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ มีชุดนอนในชุดละ100เองอะคุณผู้ชม ชุดนอนชุดละ100นี่ มีหลายราคาเลยนะคะของเด็กของคนโตมีหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะได้ชุดนอนอยู่นะคะมาได้เลยนะคะแล้วก็มีชุดชั้นในนะคะสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่ต่อไปก็จะเป็นร้านขาย เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะกางเกง แล้วก็มี กางเกงผู้ชายก็มีนะคะคุณผู้ชม คุณสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ ที่นอนโซฟา ค่ะนี่ แล้วก็มีม้าหมุนสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดให้เด็กๆหนูๆน้องๆที่มาด้วยเล่นได้นะคะอาจจะมีบ้านลมด้วยเนี่ยแต่ว่าวันนี้วันแรกอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมชมไปคลิปนี้แล้ว แล้วก็อยากจะมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ รองเท้าหนูๆน้องๆนะคะ แล้วก็รองเท้า คุณพ่อคุณแม่ก็มีถ้ามาด้วยกันนะคะ นี่ ของเล่นเด็กๆเพียบเลยนะคะคุณผู้ชม ของเล่นหนูๆน้องๆเพียบ ก็ แมสนะคะ ยังคงต้องใช้กันอยู่นะคะ ยังจะเลิกไม่ได้ ผ้าแมสนะคะ สายคล้องแมส มีแว่นตา มีแว่นตา มีนาฬิกา มีเข็มขัดนะคะ กางเกงขาสั้นคุณสุภาพบุรุษก็มีนะคะคุณผู้ชม ผ้าเช็ดตัว คุณผู้ชมท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้หรือบริเวณใกล้เคียงนะคะ อยากจะมาเดินซื้อของกินนะคะ หรือว่าจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ ก็มาได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ มาได้เลย หอยนางรมก็มีนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องร้านยำแล้วล่ะค่ะ นี่ ยำชบาแก้วยำ มันมีหลายอย่างเลยค่ะ นี่ ชบาแก้วยำแซ่บ น่ากินไหมคุณผู้ชมนี่ ของน่ากินทั้งนั้นเลย ก็มีโดนัทด้วยนะคะ นี่ โดนัท โดนัท ซื้อ10ชิ้นฟรี1ชิ้นนะคะ ชิ้นละ10บาท ไก่ทอด ใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ มาซื้อของที่โลตัสก็เวิร์นแวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอเค เป็นประมาณนี้ ร้านอาจจะยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ คุณผู้ชมก็โอเคประมาณนี้ อ๋อ ใครที่ชมแล้วมาได้เลยนะคะ มาเดินได้เลย ถึงวันที่ 22 นะคะ คุณผู้ชมคะ โอเคค่ะ เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ